ต่อกันด้วยมาโนเซอร์วิส เค อาร์ หัว ซี วี อาร์ ลูกเก้าสิบชักสิบสี่ SUPER OPEN พันโอสโต
เค อาร์ หัว ซี บี อาร์ ดูไว้เต้าหู้ดูไว้ ดูเอาไว้ เล็กๆครับใช้ไว้เล่นสินค้า โอ้ไม่ดีฮะหกสิบฟุต หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเก้า คลัตช์น่าจะลื่นไปแล้วฮะ
โอ้โหน่าเสียดายจริงนะครับคัดเอาไม่อยู่นะฮะ ต่อกันด้วยธงชัยรักขุมแก้วกันอีกครั้งนะฮะ อินดี้หัวฟู กิตติอะไรเก่า สามพี่น้องเลสซิ่ง
วัดเท่ครับ เอาไม่ใช่อ่ะ เวลาทำอะไรครับเป็นอินดี้หัวฟู วัยรุ่นโฮเกียกิติอะไรแต่ง หกจุดสามเจ็ดหก ฮะ
ต่อด้วย เค อาร์ Injector นะครับก๊อตสิริพันธ์คุ้มผล คุมท้ายให้กับบอยนครนายกนะช่างแทนลาดหลุมแก้ว อันนี้หัวเฉียดนะครับ
เอาไว้ความหวังหมู่บ้านไว้ แทนด้านหลุมแก้วครับ ก๊อตความหวังกิติพันธ์ เค อาร์ หัว
มาดู เค อาร์ Injector เค อาร์ หัวฉีดนะครับจากช่างแทนลาดขุมแก้ว
รันนี้จะดีหรือไม่ดี เรียบร้อยฮะ ออกผิดจังหวะ
เสียดายมากเลยนะฮะ เสียดายมากนะฮะ
ห้ากับพริบตาครับ หนึ่งเดียวในโลก หนึ่งเดียวในสยามประเทศกับ เค อาร์ ระบบหัวเชื้อระบบเชื้อเพลิงเป็นหัวฉีด และที่สำคัญน้ำหนักเกินมาแปดโลเขาชั่งกันร้อยห้าช่างแทนบอกเอาไปร้อยสิบสามโลเลยโอ้โหแม่แค่ยัดแค่ ของจริง นี่คือระบบเชื้อเพลิงเป็นหัวฉีดคันแรกและคันเดียวในประเทศไทย ช่างแทนลาดหลุมแก้ว รถพันหวันเอปทูช่างเก้าวิรชัย ไปแล้วจ้า หนึ่งจุดสี่สี่แบบนี้ สามจุดเก้า มีเห็นแน่นอนเอาละเว้ย สามจุดเก้าเก้าเจ็ด แล้วจะเร่งแล้วเว้ย หกจุดสองเจ็ดเก้า ครับโอ้โห ยังไม่ทันเช็คมอกรุงเทพ มอกรุงเทพบอกนะครับนะ นะครับนะช่างพัดเห็นแล้วคันมือไหม เอาไหม สนามหน้า ลูกพี่อยู่พอดีเลยมหาชัยเอาเนี่ยนครสวรรค์เอามหาชัยก็เอาแล้วเดี๋ยวเจอเขาเจษฎาลีหยง เอาเห็นแล้วเอาแน่เต้าหู้บอกเดี๋ยวเจอกันพี่โอ้โหเอานะมึงเย็ดเก่งแมงมัน กูเริ่มจะไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยมีน้ำกระท่อมแดกเหรอ บอกน้ำท่อมแดกเหรอไอ้เด้เด้
เอาเว้ยความหวังหมู่บ้านเว้ย
แทนลาดหลุมแก้วครับยศถวันสุจพันธ์ครับผม เค อาร์ หัว
รันนี้จะดีหรือไม่ดี
เรียบร้อยครับแบบนี้ครับบอลนครนายกครับผม
เรียบร้อยฮะ ออกผิดจังหวะ
เฮ้ย
เค อาร์ เครื่องหัวฉีดแทนลาดหลุมแก้ว
เออมึงจำคันเร่งดีๆไว้ไอ้บอล จะดีหรือไม่ดีจะได้หรือไม่ได้ รอบสุดท้ายครับสำหรับลำนี้ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโซ่โซ่โซ่แบบนี้โซ่แน่นอน โซ่หลุด มีโซ่หลุดแน่นอนนะ
เรียบร้อยไปเลยครับ โซ่บอลพาราดอนนะครับ